สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ สี่สิบ นาที ประมาณ สี่ทุ่มนะฮะ สี่สิบ นะครับ ดอกของต้นดินสอดำนะครับ บานนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ดอกของดินสอดำนะครับ สีขาวนะครับ กลีบดอกเรียวยาวนะครับ ก้านดอกก็ยาวนะครับ สวยงามนะครับ ทุกมุมเลยครับ สวยจริงๆครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ จากนักสะสมแคคตัสนะครับ ดินสอดำนะครับ ดอกสวยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Kuk Kuk Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ